เฮ้ยจะทำยังไงดีเนี่ยพรุ่งนี้จะต้องได้จ่ายค่าบ้านแล้วด้วยยังไม่ได้หางานทำเลยโอ้ย อะไรของเขาวะน่ะอยู่ดีก็จะมาชนกันซะแล้วนี่ ใครน่ะ อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคืออะไรอะโอ้ย โอ้ยควันอะไรเนี่ยโอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวนะที่นี่มันสวัสดีผู้เล่นทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ Squid Game สอง หนึ่งในพวกคุณจะมีช่างทำแก้วเขาจะมีความสำคัญกับทุกคนเป็นอย่างมากเรื่องจะบอกมีแค่นี้เริ่มเกมได้เลยเอาล่ะได้เวลาไปแล้วอย่างแรกเราจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ใช่ไหม ว้าวน่ารักจังเลยมาแล้วเฮ้ยนั่นอะไรน่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเกมเริ่มละ ไปเถอะไปกันทุกคน บัวฮึบ เออรอดแล้วเรายังไม่ได้มาสำรวจตรงนี้เลยตรงนี้จะเป็นที่นอนของพวกเราใช่ไหมมันอาจจะมีการปะทะกันเหมือนในหนังก็ได้นะขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะรางวัลเหรียญทั้งหมดรวมกันเป็นสี่สิบสี่เหรียญมาไปเกมต่อไปกันเลยต้องมีเวลาขึ้นบันไดด้วยเหรอเนี่ยในหนังไม่เห็นจะมีแบบนี้เลยถึงแล้ว โอ้ my god เราไม่มีดวงเรื่องนี้เลยเราจะเข้าประตูทันเพื่อนไหมเนี่ย มาผมเตรียมวิ่งเลย
สามคน
สามคนสามคนใครก็ได้มานี่หน่อยสามคนเยี่ยมล็อกล็อก ล็อกสิ ล็อก โอเคหนึ่งสองสามโอเคครบต้องเล็งประตูไว้ดีๆพอไฟปิดเมื่อไหร่ปุ๊บ
หนึ่งคน
หนึ่งคนหนึ่งคนโอเคเฮ้ยอย่ามาแย่งกันสิเอาโอเคโอเค ปิดปิดปิด เออ เออ รอด รอดแล้ว รอบสุดท้ายจะกี่คนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนในหนังนะถ้าเป็นในหนังมันจะจะต้องเป็นสองคนแต่ว่า
สี่คน
สี่คน สี่คนสี่คนใครก็ได้เพื่อนสี่คนทางนี้ สามมานี่ บ้าเอ้ยมานี่เร็วมานี่เร็วใครก็ได้มานี่เร็ว หนึ่งสองสามเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาดอีกคนหนึ่งใครก็ได้เข้ามาเร็วคนเดียวโอเคล็อกล็อกโอเคหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสี่โอเคโอเครอดแล้วอู้เกือบไม่รอดโอ้ เฮ้ย ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะรางวัลเหรียญทั้งหมดตอนนี้มีหกสิบเก้าเหรียญแล้วเย้เตรียมตัวไปเกมต่อไปโอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆอีกแล้วแหละเออ เอ้า เฮ้ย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  นี่มันเป็นอีเวนต์สุดพิเศษดิ เฮ้ยอย่าตามมานะ เฮ้ยไม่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 ตอนนั้นเขากำลังสู้กันอย่างเมามันโอ้ไม่สิเขากำลังโดนไล่ตามอยู่ฝ่ายเดียวเลยเขา เอ เอฟ เค เขาจะโดนต่อยจนตุยแล้วเฮ้ย กลับมาก่อนกลับมาเล่นก่อน จบสักที และตอนนี้เรามีเงินรางวัลรวมทั้งหมดเป็นเก้าสิบหกเหรียญแล้วเย้ ผมไม่รู้เลยว่าเกมต่อไปมันจะเป็นเกมอะไรเนี่ยก่อนจะไปดูเกมต่อไปผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าผมกำลังจะได้เป็นผู้คุมในเกมนี้ในอีกไม่นานแล้วมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยจริงๆแต่ก่อนหน้านั้นเรามาเล่นเกมถัดไปกันก่อนดีกว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆเพื่อนก็ทยอยออกกันล่ะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้าว ชักเยอะเหรอก็นึกว่าอะไร ทีมละสองใช่ไหมอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอเคโอเค ไม่ยอมหรอกอี ทีมเราต้องชนะ เยอะ เย้อย่างนี้เราก็เหลือกันแค่สองคนนะสิเหลือกันอยู่สองคนจะไปยังไงเล่าค้อนกระดาษกรรไกรจะเป่ายิงฉุบเหรอโอเคเต็มตัวค้อน เออเออเนี่ยงั้นมามือ <laughs> ชนะแล้วเออฉันไม่ได้โกหกนะ เย้ ไปถูกด้วยอ่ะเก่งมากเพื่อนสุดยอดตาเธอแล้วเออ เออเออทางนี้ เออ รอดแล้วสุดยอดมากฮึบ อะ ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อ อ่ะโอเค งั้น ทางนี้
ผู้เล่น ศูนย์สี่ศูนย์ มากับฉันสิ
ว้าว ตอนนี้เราเป็นผู้คุมสามเหลี่ยมว่าแต่หน้าที่ของผู้คุมคืออะไรนะนี่คือเราใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นี่ว่ะประตูเปิดแล้ว สแกนใบหน้าก่อนเข้าแข่งขันนะครับถ้าเรายิงผู้เล่นมั่วจะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> โอเคเต็มตัวยินดีต้อนรับผู้เล่นเอ้ยไม่ไม่ไม่ต้อง
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกท่าน ขอให้โชคดี
โอ้ยเมื่อกี้ดูเท่มากเลยทำความสะอาดฮะเราสามารถ หัวได้เงินมาสิบห้าเหรียญเลยเหรอถ้างั้นแล้วก็ ครบแล้ว เข้าเส้นชัยกันหมดแล้วด้วยเก็บเพลินไว้หน่อย <coughs> โอเค
ทุกคนเก่งมาก เอาล่ะ เตรียมไปเล่นเกมต่อไปได้เลย
ว้ายฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็เท่มากเลยโอ้โห ถึงผมจะเป็นผู้คุมแล้วแต่ผมก็ยังฝังใจกับด่านนี้มากๆเลย สู้ๆนะ
สองคน
สองคนโอเคทุกคนทุกคนเอ้ยเราเราจะบอกไม่ได้
เป้าหมายได้เลย
เออ ครับ รอบสุดท้ายแล้วทุกคน เหลือกันเยอะมากเลยทุกคนเก่งกันมากผมหวังอย่างมากเลย ขอให้ทุกคนผ่านรอบนี้ไปได้ด้วยเถอะ
หนึ่งคน
เอาล่ะทุกคนคนละห้องนะอย่าแย่งกันนะคนละห้องคนละห้องเฮ้ยออกมาออกมา ทางนี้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 มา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  อ่ะ <laughs> โอเคเข้าไปเลยโอเคดีมากเยี่ยมเหมือนว่าครั้งนี้จะเข้ากันครบแล้วนะ เออ เหลือกันเยอะนะเนี่ย สี่เหลี่ยมโอ้โห โอ้โห เอ้ยระวังนะ นี่มันทำให้ผมนึกถึงเกมเกมหนึ่งเลยอะ เย้เก่งมากมีคนถูกกำจัดอุ้ยรูปดาวยากอันนี้เข้าใจเลยยากมาก อันนี้น่าจะมือไปโดนใช่ไหม ขอบคุณสำหรับเงินนะครับ <laughs> สี่ร้อยหกสิบสอง แล้ว โอ้โหรวยเลย ด่านกระจกด่านที่ยากที่สุดจะมีใครผ่านได้ไหมนะ เรียบร้อยล่วงมาหนึ่ง อุ้ยคนนี้มากับดวงจริงๆเลย เยี่ยมและตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่อีกสองคนและมีกระจกอีกสามแผ่นที่จะต้องกระโดดเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่แค่หนึ่งเอ้าเหลืออีกสองคนเลยเหรอเนี่ยงั้นก็แสดงว่า เออเกิดอะไรขึ้นน่ะ เวลาหมดแน่เลยถึงแม้ว่าจะน่าเสียดายมากที่ไม่เห็นคนชนะแต่อย่างน้อยผมก็เห็นเอ่อโรนัลโดมาเล่นสควิดเกมด้วยเหมือนกัน